และสกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กับ porchannel ช่อง porchannel นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะมาเล่น FC Mobile กันนะครับ ผมก็ไม่ได้เทพอะไรนะ ผมว่าท่านผู้ชมตั้งห้าร้อย sub ของผมเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีคนเล่นแล้วก็น่าจะเทพกว่าผมอ่ะ มั้งนะ มั้งนะครับ อืม แล้วผมขอดีใจกับห้าร้อย sub ของผมตรงนี้ด้วยนะครับตบมือ เย้ เรามาปาถึงห้าร้อย sub ครึ่งทางของผมแล้วนะครับ และถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้ไปสู่ หนึ่งพัน sub และทำ คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะครับ อืม แต่ถ้าไม่มีใครถามผมก็ไม่ทำนะครับ อืม เพราะไม่มีใครถามอะ <laughs> นะครับ มา ผมจะเล่นประมาณสองตานะครับ มาดูกันเลย ช่วงนี้ไอ้เพื่อนผมมันไม่ มันไม่สบายเสียงแหบเป็นบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ เสียงแหบแบบ สวัสดี อะไรก็ไม่รู้อะครับ อืม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็กลับมาทำคลิปนะครับ สัปดาห์หน้าผมว่ามันน่าจะกลับมาทำคลิปแล้วแหละ นะ แล้ววันนี้นะครับ เราก็จะมาตบไก่กันนะครับ นี่ตัวผมโหดนะโหดนะโหดนะ แต่ไม่ได้โหดหรอก ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ อืม อุ๊ย อืม เตะไปก่อน เตะไปก่อน นี่ นี่ไง นี่ไง อุ้ย เฮ้ย แค่ไก่ผมจะแพ้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมนี่ ไอ้ เรียบร้อย ใครฟาว ผมแหละ อ้าว ไม่ใช่ด้วย ผมไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ผมเล่นฟุตบอล <laughs> อืม ปกติผมไม่ค่อยดู เล่นแต่เกมแล้วก็ไปซ้อมบอล แต่ว่าผมก็เล่นอยู่นะ อุ้ย แม่งโดนไก่ตบ โดนไก่ตบไปอยู่ เฮ้ย แค่เจอคนไก่ก็โดนตบแล้วครับ ผมนี่มันกากเหลือเกิน อืม โกผมเป็นไรเนี่ย ซื้อมาตั้งยี่สิบแปดล้าน ไม่น้อยนะ ผมอุตส่าห์ไปขายกองหน้ามา แล้วผมก็สุ่มได้แฮร์รี่เคน โชคดีจัง แต่กองหน้าคนที่เลี้ยวดีกว่านะครับ แค่ เอิ่ม ผมไม่มีใครจะเอา อึ๊บ ฮึบ อุ้ย อุ้ย เป็นไง เป็นไง ยังสวย ยังสวย นี่ เข้าไปเร็ว ฟุบป้อม ยิงตอบป้อม เข้าสวยสวย โอ้โหเทระเบิดเทระเบิด มาต่อ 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 อึบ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 อ้อย มาดิครับ มาดิครับ ไม่ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน อืมอืมอืมติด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  มาดิ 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 อ่ะ มาดิ อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย อือหือเป็นไงโกยี่สิบเจ็ดล้าน ยังโหดยังเท่ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งนะครับ ผมจะไปสู้กับคนเทพนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอคนเทพยังไงบ้างด้วย อืม เฮ้ย คนยิง ไอคนยิงประตูมาแล้ว วิ่ง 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 และ power shot อุ้ย โอ้โห โอ้โห ชนคาน เฮ้ย ไอคนยิงประตูมาอีกแล้ว และ โอ้ อิเนซ่า ต่อยตาแตกเลย ส่งมาที่ซานโช และซานโชส่งไปให้คนนี้ไม่รู้จักชื่อ และ power shot อ้า โอ้ power shot ไม่เข้าเลยครับ แต่แล้วโรเบโตมา อ้าว แล้วโดน เอิมใครอ่ะ อ่านชื่อไม่ออก อู้ จบครึ่งแรก มาต่อเลยนะครับเนี่ยเบลแฮมส่งมา แล้วแฮร์รี่เคน แล้วแฮร์รี่เคน power shot โอ้ ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย อืม ไม่ไหว พอจะเข้าก็ชนคานตลอดเวลาเลย พอจะยิงได้ก็โดนอินิซ่าอีก เนี่ย พูดถึงมาปั๊บเลย โอ้โห มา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 อืม อือ ส่งไปให้เบลลิงแฮม อู้หู เฮ้ย ขนาดคนกากผมยังสู้ไม่ไหว ถ้าเจอคนเทพผมจะขนาดไหนเนี่ย อืม โอ้ฟาว ไปเข้า แต่น่าจะส่งให้เพื่อน มันทำอะไรอ่ะ ส่งมาให้แฮร์รี่เคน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 วิ่งมาแล้ว ส่งไปให้เบลลิงแฮม เออ ฮึบ ส่งไปให้เฮลิเคน เฮลิเคนจุกแล้ว power shot ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวผมไม่ power shot แล้วไม่มันเลยอ่ะ มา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  มา มาดิ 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 นี่มาดิ ส่งไปให้ไมคอน และส่งไปให้เอิ่มใคร อ๋อ แล้วส่งมาให้เฮลิเคน เฮลิเคนยิงเข้าประตู เฮลิเคน หน้ามันเดดพูลเลย นี่ดูช็อตนะครับส่ง แล้ว ปิวฟุตซุ เท่ระเบิด เลยนะครับ ฟุบเอ้า ฟุบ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 เอ้าฟุบฟุบอ่าส่งมาให้โรเบโตโรเบโตส่งไปให้ใครไม่รู้ไม่รู้จักแล้วส่งมาให้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนวิ่งมาแล้ว power shot ลูกนี้โคตรสวยโอ้โห โคตรเท่ระเบิด วิ่งมาอย่างนี้กับแล้ว power shot อือสวยจัดเลย <laughs> ผมว่าคงจะไม่ได้เล่นกับคนเทพแล้วล่ะไว้ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมมาทำแน่นอน อือฮึ เพราะว่ามันไอ้นี่ละ อุ้ยเอ้าใบเหลือง ไว้ไม่ได้ฟรีคิกสมน้ำหนัก ยิงโคตรเบา อึบ อึบ อึบนี่มงมงมาให้เบลลิงพี่จูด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 โอ้ หมดเวลา อือหือช็อตนี้มันจริงๆนะครับนี่ ไว้ผมจะมามันใหม่ อี พี หน้านะครับก็คงจะเป็น เอ่อใกล้ๆวันมาฆบูชานะครับ เพราะว่า อี พี หน้าผมก็จะไปเล่นกับไอ้คุณนี่นะครับอืม เพราะฉะนั้นก็น่าจะแค่นี้แหละนะครับ อือหือมาโปรวีแล้วครับ โคตรโหดเลย นี่นะครับผมใช้บาร์เซโลนา ที่มีลามินยาเมาแต่ผมไม่มีลามินยาเมา เสียใจเสียใจเสียใจ อุ้ย ฝนจะตกแล้วด้วยนะครับอืม บ้านใครฝนตกก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะผมฝนจะตกแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย แล้วเราจะไปสู่ หนึ่งพัน ซับด้วยกันนะ